ในมุมมองของ หมู่บ็อบอะ
อืม
ถ้าได้แบบว่ามองผมตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนี้ย
อืม
มองผมเป็นคนยังไงบ้างครับ
ก็ ตั้งแต่วันแรกเนาะที่เจอก็คือ อ่า มูซาก็เป็นคนที่เป็นเป็นอิสลามอะที่กินที่ไปกินข้าวโรงเลี้ยงตลอดตั้งแต่วันแรกก็คืออ่าปกติทหารนี่ก็คือเขาจะไม่ค่อยกินไงเพราะว่า กับข้าวโรงเรียนก็มันอาจจะไม่ถูกปากเพราะว่าอยู่ในฝึกเนาะก็เบื่อใช่ไหมล่ะเออแต่มูซานี่คือแบบกินคนกินง่ายไงก็วันแรกก็เขาก็เข้ามาแหละก็มาถามมาคุยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันก็ไม่เหมือนคนทั่วไม่เหมือนทหารทั่วไปอะทหารทั่วไปเราจะเป็นคนแบบเออผู้ฝึกเอ้ยไม่ใช่ไอ้สิบเวนอกจากเข้าไปทักไอ้ทายนี่มูซาจะเข้าหาพวกอ่าในสิบอย่างเงี้ยเขาก็จำได้มูซาเป็นคนที่แบบเออถือว่าผู้กองก็ก็อยากให้สมัครต่อนะ
ครับ
เออรู้ป่ะก็คือทางพวกหมู่ต่างๆเขาก็เออเห็นว่าเราก็ดีสุดเพราะว่าอะไรก็คือดูจากพฤติกรรมแหละว่า เตียงอะเตียงจัดเตียงอะไรเงี้ย เราเป็นคนที่ เออทำออกมาดีอ่ะโดยไม่เราไม่ต้องไปจี้มากอะก็คือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้
ครับ
อืมก็เลยรู้สึกว่าเออประทับใจอ่ะบางทีนานๆจะเจอพลทหารแบบนี้ที่เราไม่ต้องสอนมากอ่ะเออคือเป็นมาตรฐานให้เพื่อนก็ถือว่า
ครับ
ว่าดีคนหนึ่งเลยและอย่างนึงก็คือเรื่องของอิสลามเนาะบูซาเป็นรุ่นที่มาอยู่กองร้อยเป็นอิสลามน่าจะเป็นคนแรกๆของของกองร้อยมั้งเพราะหมัวไม่เคยไม่เคยเจอทหารที่เป็นอิสลามเพราะว่าอิสลามกับพุทธมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเบิกเบี้ยเลี้ยงอ่ะมันจะคนละราคามันก็ถือว่าเป็น
อ๋อ ครับ
เป็นสิ่งที่แปลกใหม่เออแต่ก็แต่ก็ถือว่าโอเคถือว่าเป็นเรียนรู้แหละว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอืม
อ๋อ ครับ
ก็เราก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ถือว่าเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งเออเป็นคนที่แบบมีสิ่งที่จดจำเนาะเออ
อะไรบ้างครับผมที่น่าจดจำ
น่าจดจำก็คือก็กินข้าวทุกวันกินข้าวโรงเรียนทุกวันนี่คือจดจำแล้ว
<laughs> กินข้าวโรงเลี้ยง
ใช่แล้วเป็นคนที่ถ่ายรูปตลอดใช่ไหมเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วเป็นคนที่
อืมใช่ครับ
งานออกงานหรือว่าทำงานต่างก็ถือว่าทำออกมาได้ได้ดีอ่ะโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะ
ออกบ่อยเลยผมจะออกงานบ่อย
อืม ใช่ใช่ช่วงแรกใช่ไหมที่ที่เห็นว่าอะไร ตัดหญ้าแบบงานจิตอาสาอะไรเงี้ยใช่ไหมอืมก็คือ
ครับ
นั่นแหละ ก็ประทับใจหลายๆเรื่องอืม
แล้วมีแบบว่าในมุมมองหมูที่แบบ
อืม
ประทับใจสุดๆเลยมีไหมที่แบบเฮ้ยชอบมุมมองเนี่ยหรือว่า คิดว่ามีเรื่องไหนที่มันประทับใจแบบ
อืม อ่า เรื่องที่ประทับใจใช่ไหม
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับพวกความคิดของของเรามากกว่า
ยังไงครับ
เราเป็นคนที่เหมือนแบบว่าพูดอะไรก็มันก็น่าจะน่าฟังหมายถึงว่าบางอย่างเราชอบพูดประสบการณ์จากก่อนที่เรามาเป็นทหารเราก็เคยพูดอยู่ว่า ตอนแรกเราเคยบอกหมูว่าอะไรนะที่ผมชอบถ่ายรูปตลอดถ่ายรูปเก็บอะไรเพราะว่าผมมาเป็นแค่หกเดือนใช่ไหมแล้วแบบมันก็ครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ปะล่ะเราก็เลยบอกว่าอยากจะเก็บทุกอย่างเกี่ยวกับไอการเป็นทหารเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นคนสมัครมาหรือว่าใช่ไหมเออเราเป็นคนที่เหมือนใจเราอยากมาเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ถือว่า
ครับ ครับสมัครมา
ดีอ่ะทหารก็เก็บอะไรอย่างนี้เพื่อนก็เราไปไหนเพื่อนก็ทักตลอดใช่ไหมเราเป็นคนที่ทำแหวนรุ่น
ครับ
ด้วยจะเป็นเหมือนแบบคนที่ทำธุรการทุกอย่างของรุ่นเพื่อนก็จะรู้จักหมดใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
ไปวิ่งไปอะไรด้วยกันก็เพื่อนก็ทักอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นคนที่ทัศนคติเกี่ยวกับการพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าฟังและอย่างหนึงก็คือเราเป็นคนที่แบบหมู่เป็นคนจะถามเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเราเพราะว่าเราก็ต่างศาสนาเราก็จะไม่รู้เนาะว่า
อ๋อ ครับใช่
มุมมองของคนที่เขาศาสนานี้เพราะว่า ละหมาดห้องละหมาดจำได้ไหม
ครับ
เออเป็นผู้กองก็สั่งให้ทำห้องละหมาด สั่งให้ เพราะว่าเห็นว่าเราจะไปเข้าไปทำแหละแต่ท้ายเราก็ไม่เข้าไปเราก็ละหมาดข้างนอกใช่ปะ
ครับใช่
เออก็คือรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่เคร่งในเรื่องของศาสนาพอสมควร
ในมุมมองของหมู่นี่แหละ
ใช่เพราะว่าเราตอนตอนหมู่เข้าเวรใช่ไหมหมู่จะไปนอนข้างเตียงเราใช่ไหมเออแล้วทีนี้ประมาณตีสี่ เราจะเป็นคนตื่นมาสวดมนต์ข้างๆเตียงอ่ะเออก็คือหมู่ก็คือไม่ต้องไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยคือถ้าได้ยินนอนอยู่ได้ยินเสียงเราสวดมนต์นี่คือทำละหมาดนี่คือต้องตื่นแล้วอ่ะเออประมาณนั้นแล้วก็จะแต่งตัวแบบ ตามศาสนาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เราก็เลยอยากเรียนรู้บางทีหมู่ก็ชอบถามเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ว่าทำไม ทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้อะไรประมาณนี้
ครับ
เราก็ชอบถามหมู่เหมือนกันหลายๆเรื่องก็คืออาจจะแลกเปลี่ยนนั่นแหละ
ครับแลกเปลี่ยนความคิด
อืมใช่ใช่
ก็ดีครับ
อืม แล้วเป็นไงเราอยู่ที่นี่
อยู่ที่กับหมู่
อืม เราคิดว่าพัฒนาไปเร็วไหมแต่แต่ละวัน หกเดือนหมูว่าเร็วมากเลยนะแค่ขึ้นมากองร้อยประมาณแค่สองเดือนครึ่งใช่ไหมรู้สึกว่าเออก็เร็วเหมือนกัน
สองเดือนครึ่ง เดี๋ยว
อืม
ก็ประมาณนี้แล้วก็อย่างเช่นอ่าสิ่งที่แบบหมู่อยากแนะนำข้อเสียในตัวผมหรือว่าเอ้ยสิ่งที่แบบว่าเอ้ยถ้าปรับตรงเนี้ยมันจะดีกว่าหรือมีอะไรดีๆแนะนำ
อืม อืม ปรับตรงนี้จะดีกว่าใช่ไหม
ครับ
ก็คือตัวหมูเองอะไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรในเราหรอกแต่บางทีก็อาจจะเป็นแบบรุ่นพี่ที่เขา เข้าสิบเวรเนาะบางทีเขาก็จะมาบอกกันว่าทหารคนนี้เป็นยังไงทหารคนนี้วันนี้ทำตัวยังไงมันก็จะมาปรับเปลี่ยนอย่างมูซาก็ถือว่า
ครับ
ได้รับคำชมมากกว่าข้อเสียเพราะว่าเราก็ถือมาตรฐานเรามันมาดีอยู่แล้วมันมาแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวัน ปลดแต่ข้อเสียของเราที่ได้ยินมาก็คือแค่ว่าเรื่องของการอ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า โทรศัพท์บางทีใส่หูฟังอะไรเงี้ยบางทีเอออาจจะเรียกเราไม่ได้ยินเราต้องเรียกย้ำๆบางทีแต่ก็อันนั้นก็คือมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ก็ทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยลากลับบ้านด้วยใช่ไหม
ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ
นานๆนอกจากจะลาไปธุระจริงๆอะไรแบบเนี้ยอืม
ครับ
และอย่างก็คือ อ่าเพื่อนก็ก็รักเราแหละใช่ไหมล่ะอืม
ก็คิดขอให้เป็นอย่างนั้นครับผม
เออเอออะไรก็คือเนี่ยก็ ปลดก็ปลดเร็วกว่าเพื่อนอืม สำหรับมูซาเนาะก็ จะบอกให้เป็นคนที่เป็นทหารที่จะปลดไปเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากให้ปลดเท่าไหร่เพราะว่าการเป็น ในสิบสิบเวรในกองร้อยเนี่ยมันก็เหมือนเป็นครูประจำชั้นนั่นแหละเพราะว่านักเรียนคนไหนดีเราก็อยากให้อยู่ต่อใช่ป่ะล่ะอืมบางอย่างก็คือ คนที่ดีอยู่แล้วอ่ะแต่มูซาก็รู้อยู่ว่าออกไปเรามีงานรองรับอยู่แล้วเรามีอนาคตที่ดีก็อยากให้แบบเออเจอสิ่งดีๆนั่นแหละที่เราออกไป เพราะว่าเราเข้ามาแล้วก็ถือว่าเรามีประสบการณ์ในการเป็นทหารแล้วเนาะเราเก็บทุกอย่างไว้หกเดือนเต็มๆอ่ะเนาะใช่ปะล่ะเรา
ครับ
ฝึกในเกิดมาไม่เคยฝึกอย่างนี้มาก่อนใช่ไหมก็คิดว่ามันก็ถือว่า
ใช่ครับผม
ผ่านไปจุดหนึ่งแล้ว อืมเป็น story ของเราต่อไปก็คือการทำงานแล้วแหละอืมเพราะว่าเราก็ตั้งใจมาอยู่แล้วมาสมัครมาเป็นทหารเพื่ออยากเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตว่าทหารเกณฑ์เนี่ยมันทำอะไรบ้างอันนี้มันก็แล้วแต่คนแต่มุมมองนะว่าแต่ละคนคิดยังไงแต่หมูก็คิดว่ามูซาเนี่ยก็คือเป็นคนหนึงแหละที่ อ่า ที่ดีอ่ะที่ที่ในใจก็ไม่อยากให้ปลดหรอกเอาจริงๆก็คือเรารู้สึกว่าเราสนิทกันเนาะเราก็มีอะไรเราคุยกันตลอดอยู่ที่นี่ก็นั่นแหละแต่ออกไปก็ ออกไปข้างนอกเราก็มีงานรองรับอยู่แล้วเราก็อาจจะเป็นบุคลากรที่ดีอยู่แต่ละงานของเรา ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ ปากก็ดูแลตัวเองแล้วกันยังไงก็ นี่แหละอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักแหละมูซาก็คือแบบเราเป็นคนที่ เข้าถึงคนเก่งอ่ะเออก็คือไปไหนก็ชวนคนนั้นคนนี้คุยอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นข้อดีของเราอืม แล้วเราเป็นไงบ้างอ่ะเราอยู่ที่เนี่ยบางทีก็ถามคนอื่นเยอะว่าไม่ค่อยถามความรู้สึกเราเลยว่าเรารู้สึกยังไงกับการที่อยู่ร้อยบกอยู่
อ๋อ
กับอย่างเงี้ยหมู่คนไหนชอบยังไงอะไรยังไง
ก็ สิบเวรแต่ละคนก็ต่างกันออกไป
อืมใช่ครับ
อย่างหมู่บ๊อบก็ ดีหน่อย <laughs> อย่างก็คือว่าไม่ค่อยแบบเข้มงวดเท่าไหร่กับทหารแต่หมู่เบลก็จะเข้มงวดหน่อย
อืม
แต่แกก็นั่นแหละไม่อยากให้แบบว่าโดนผู้กองว่าเข้าใจอันเนี้ย แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ แต่ว่าผมมองเออเข้าใจแกว่าบางครั้งแกก็ไม่อยากให้เราโดนว่าแกก็ไม่ต้องการให้แบบผู้กองมาว่า ก็การใช้ชีวิตอยู่ในที่นี่ก็สบายนะผมมองว่าสบายกว่ากองร้อยอื่นๆใช้ชีวิตอยู่แบบไม่มีการมาซ่อมอะไรเงี้ยใช่รักษาการก็ไม่มีไม่มีเข้าเวรแล้วรักษาการเลยไม่ต้องแบบนอนดึกแล้วก็มีแต่เวรคลังเข้าเวรคลัง
อืม ราชการอย่างเงี้ย ใช่ อืม
ก็คือสลับกันสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็แต่ วันหยุดก็เข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ผัดกันคนละสี่ชั่วโมงคนละสามชั่วโมง ก็รู้สึกว่า สบายกว่าอยู่หน่วยฝึกเยอะเลย
ก็ใช่แหละเนาะ
ครับขึ้นมาก็สบายกว่าอยู่หน่วยฝึก ก็ มันมีเยอะอะโอ้แต่ว่าความรู้สึกแบบว่าบางครั้งมันถูกบีบออกมาไม่ได้อะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจก็คือ
<laughs> อยู่ในความคิด ในความทรงจำเราไป
เออเนาะบางทีมันก็แต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะใช่ป่ะล่ะมันก็มีนั่นมีนี่บางทีก็โดนด่าบ้างใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โดนด่าบ้างโดนหมูเบลแดกบ้างเงี้ย
เออ
ก็สนุกดีเป็นสีสันนะครับหมูเพราะว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาช่วงหนึ่งเป็นความทรงจำที่แบบ
อืม
ถ้าเราไม่ซึมซับอยู่กับช่วงเวลาเนี่ยมันจะปลดไปโดยที่แบบว่าเราไม่ได้ความทรงจำอะไรเยอะแยะแต่ถ้าแบบ เราซึมซับอยู่กับทุกๆช่วงเวลาเนี่ย
อืม
มันจะรู้สึกว่า แม้แต่เวลาผ่านไปแค่ไหนเรานึกกลับมาปุ๊บมันก็ยังจะมีความสุข เพราะมันในวันพรุ่งนี้มันก็จะเป็นแค่ความทรงจำที่เรามาเลือนหายไปเงี้ยอย่างเช่นแบบตอนเนี้ยนะหมูอัดวิดีโออยู่ตอนเนี้ยเนี่ยณปัจจุบันเลยแต่มันก็ต้องผ่านไป
ใช่ อืม
มันก็รู้สึกว่าบางครั้งก็รู้สึกเศร้า
อืม
รู้สึกบางครั้งก็รู้สึกดีใจแต่บาง
อันนี้มันแล้วแต่คนด้วยบางคนโอ้โหวันสุดท้ายก็คือปล่อยเต็มที่อยากกลับบ้านใช่ไหมเออ
ใช่ แต่ผมผูกพันผมว่าเนี่ยผูกพันตลอดเลยแบบว่าจะออกที่ทำงานก็ไม่อยากออก
อ๋อ
มาทหารก็ไม่อยากออกอีก
มันอยู่ที่ว่าบางทีคนนะเนาะเพราะว่า บางคนเข้ามาแบบไม่เหมือนกันอะบางคนมาแบบโดนบังคับมาหรือว่าแบบจำใจมาแต่มูซาก็คือมาแบบตั้งใจเนาะตั้งใจมาเรียนรู้ ความ ก็คือการปฏิบัติตัวที่อยู่ที่นี่มันก็จะแตกต่างกันอะอย่างมูซานี่คือแบบว่าพื้นฐานอาจจะครอบครัวเขา ดีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า เห็นหลายๆอย่างก็คืออย่างเช่นไอ การเก็บที่นงที่นอนอะไรเงี้ยมันก็คือแบบเราไม่ต้องบอกอะไรเยอะอะเราสามารถที่จะ อ่า เห็นเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนได้อย่างผู้กองอย่างเงี้ยสิบเวรเขาก็ชมผู้กองก็ยังเห็นทำอะไรดีเขาก็เห็นหมดแหละอืมแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดถ้าส่วนใหญ่อืม ก็เลยดูว่าทหารแต่ละคนก็คือไม่เหมือนกันอ่ะก็คือบางอย่างก็คือจากที่บ้านเป็นยังไงมาอยู่ที่นี่มันอาจจะปรับนิดนึงเพราะว่ามันต้องเข้าระเบียบเนาะระเบียบทุกอย่างความสะอาดเพราะว่าทำตามระเบียบมันก็คือมันเหมือนกันแบบ
ครับ
เพื่อตัวเราด้วยแหละอย่างเช่นความสะอาดอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่สะอาดมันก็คือมันก็อาจจะมีโรคมีอะไรเงี้ยหลายๆคนเนาะอย่างเสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะไม่บอกหรอกว่าต้องซักหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ตัวเราเองว่าพอมันสกปรกเราก็ซักแต่ถ้าบางคนก็คือใส่ซ้ำใส่ซ้ำมันก็สภาพมันก็เกิดเป็น
ใช่ ใช่
นั่นเป็นนี่เพราะว่า โรคทหารเนาะมันก็
ใช่
มีบ้างเป็น แผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ตัว ของทหารเองด้วยว่าเขาจะปฏิบัติตัวยังไงอยู่นี่ก็มีแค่ทำตามระเบียบวินัยให้มันได้แค่นั้นแหละมันก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากครับ
ใช่ครับผม
อืมอยู่ที่การปรับตัวมันก็ นี่แหละมูซาก็ถือว่าเป็นคนที่ปรับตัวปรับตัวดีนะเออแต่งงอยู่ตอนที่บอกว่าอะไรนะ สมัยก่อนใช่ไหมที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสนใจใครใช่ไหมเออแต่ที่มองว่ามัน
ไม่กล้าอยู่แล้ว
มันไม่น่านะเออเองเป็นคนที่แบบคุยกับคนอื่นตลอดไง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า เขาอาจจะแบบมาเพื่อปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อครับ
อืมนี่แหละ ก็ถือว่าเนี่ยแหละก็คิดถึงเหมือนเดิมเลยแหละก็คือบางทีทหารปลดไปเขาก็กลับมาก็มีแต่ไม่ค่อยเยอะก็มีน้อยเพราะว่าส่วนมากก็คนก็อยู่ตามละแวกแถวนี้อืมจะเข้ามาตอนไหนก็ได้มาดูรุ่นน้องมาดูเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเราก็ปลดเร็วกว่าคนอื่นเนาะอืม
ก็เมื่อกี้ที่หมูถามว่าที่ที่หมูบอกว่า เมื่อก่อนไม่ค่อยพูดเออเดี๋ยวนี้ทำไมพูดแบบไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยอายก็คือว่า
เออ
ผมมองไปที่ความทรงจำ
อืม
บางครั้งความเขินอายครับผมมันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไป
เออใช่อันนี้อันนี้อันนี้ขอเสริมก็คือมันก็ใช่แหละเพราะว่า บางทีน่ะหกเดือนน่ะมันน้อยมากแต่ถ้าเราอยากรู้อะไรเราก็แค่ถามอ่ะ
ครับ
บางทีบางทีเราไม่เปิดใจคุยอยากรู้เรื่องนี้อยากรู้เรื่องนี้เขาก็มันก็ผ่านไปแต่ละวันมันก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่เราเป็นคนที่แบบว่าสงสัยอะไรคือถามเลย
ครับ
บางทีคำถามบางอย่างมันก็ตอบยากอะบางทีเองก็ถามหมู่อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเป็นทหารอะไรก็บางทีมันก็ตอบยากอ่ะเอออย่างก็คือไม่เคยมีใครมาถามด้วยอืมก็เลยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออโมซาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบเหมือนอยากรู้เรื่องราวของคนอื่น แต่ไม่ได้แบบแบบขึ้นจ้านะหมายถึงว่าเขาอยากรู้ทัศนคติของคนรอบข้างว่าเป็นยังไงใช่ไหม
ครับ
อืมมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคคุยก็ก็ดีเหมือนกันอืมเราก็บางคนเราก็อาจจะไม่ได้ต้องพูดเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังมากอืม
แล้วในมุมมองผมแปลกไหมครับหมู่บางคำถามที่ผมถามแบบว่า
ไปอะไปอะช่วงแรกไปอะ
หมู่เคยเจอไหมครับ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเพราะว่า ส่วนมากทหารเราก็อยู่กันแบบ อ่าดูแลมากกว่าดูแลว่าดูแลให้แต่ละวันนี้ มีงานอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่า ทางสิบเวรเขาก็มีงานประจำของเขาอยู่แล้วเขาก็ต้องแบ่งเวลาไปดูแลแต่สำหรับ มูซาก็ก็คือ ชี้แจงงานอะไรไปก็คือทำทำปกติ อืม ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่
ครับ เนี่ยเสริมไหมหมู
ไม่มี
ก็ งั้นก็
เออกับข้าวกับข้าว
ฮะ
อาหารอาหารตรงนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ
เออวันนี้เพิ่งไปกินมา
อ๋ออาหารโรงเลี้ยง
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้มื้อสุดท้ายป่ะหรือว่าจะไปกินอีกพรุ่งนี้
น่าจะไปไม่ไปแล้วหมู
เพราะพรุ่งนี้ก็กินได้นะวันที่สามสิบเอ็ด
ใช่
ก็กินได้ตอนเช้าตอนเที่ยง
อาจจะไปตอนเช้าแล้วก็อาจจะมาอาจจะกลับตอนสักสิบเอ็ดโมง ก็
เออเออใช่ใช่
กับการกินการกับข้าวโรงเรียนก็เท่าที่แบบ กินนะครับเท่าที่แบบว่า <laughs> เท่าที่แบบว่ามันก็มีบางมื้อที่แบบแย่มากๆก็มีแล้วก็มื้อที่ดีมากๆก็มีแต่ทุกวันก็จะอยู่ประมาณไปทางค่อนข้างดีมากกว่าเพราะว่าขึ้นกองร้อยมาแล้วมันการกินเราก็ได้กินก่อนทหารทหารใหม่อย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะได้แบบ ไก่เยอะหน่อยอะไรเงี้ยหมู
อืมอืม
แล้วมีเพื่อนอยู่โรงเลี้ยงด้วยเขาก็เลยจะตักให้ ก็บางมื้อแย่ๆก็แกงส้มแกงส้ม ชะอมทอดแต่เศษชะอมอะหมู
อ๋อคือมันแข็งใช่ไหม
<laughs> ใช่คือน้อยมากแล้วก็แบบ ไม่ไม่ปรุงเลยวันนั้นอ่ะผมไม่รู้นะว่าใครทำแต่ว่าอันนี้เราพูดแค่แบบว่าเป็นความทรงจำนะไม่ได้แบบไปว่าเขาก็คือว่า
เออ
แกงส้มไม่ปรุงเลย <laughs> แกงส้มไม่ปรุงเลยแล้วแบบมะละกอที่เอามาใส่โอ้โหยังยังดิบอยู่เลยอ่ะแล้วต้มไม่สุกแต่นะคือวันนั้นอดทนกิน
อืม ก็คือวันนั้นคือแย่ที่สุดแล้วแล้วเราแล้วมีเมนูไหนที่ที่แบบว่ากินแล้วเออชอบอะไรเงี้ย
ใช่แย่ที่สุด มีเมนูที่ชอบก็คือ มันเป็นเหมือนกับว่าผัดกะเพราอ่ะเอาข้าวเอาข้าวไปผัดลงผัดกะเพราครับ
อ๋อเข้าไปเอาไปคลุก
ใช่ครับ
เลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ลูกชิ้นเทริยากิอะไร
อ๋อไก่ไก่ไก่ย่างที่เขาเสียบเป็นไม้อะนะอืมแล้วเอออันนี้ถ้าเป็นอะไรที่เราชอบขึ้นนานๆมันจะมาทีแต่ส่วนมากที่คือปกติเราก็คือต้องพาทหารไปกินข้าวใช่ไหมหมูก็จะนั่งเฝ้าอย่างบางทีอาหารมันก็จะดูวนๆอ่ะเออใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้กินเองแต่นั่งดูทหารกินมันก็มันวนอะไรเงี้ยเอ้ยกินก็ก็พอได้อะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
อาหารก็พอพอได้แต่หมายถึงว่าเราขึ้นกองร้อยแล้วเราสามารถที่แบบออกไปกินตามแฟลตได้เนาะเออถ้าวันนี้อิ่มเราก็กินได้
ใช่ครับหมู
แต่สำหรับมูซาก็แหละเออกินได้ตลอดก็คือกินหมดตลอดแล้วก็แต่แต่เราเป็นคนที่กินช้าเนาะ
กินช้ากินช้าไหมหมู
ช้าช้าช้าก็คือหมูต้องนั่งรอเองคนสุดท้ายตลอดอืม
<laughs> ผมกินช้าแต่ กินช้านะหมู
อ่า ก็ไม่แปลกเพราะเราคุยด้วยก็จะคุยกับเพื่อนใช่ไหม
ครับ
อืม
มีอะไรไหมผม
เออแล้วเป็นไงหมู่พาไปกดตังค์สอนงานอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออจะได้รู้ว่าเออเนี่ยหน้าที่แต่ละหมู่แต่ละคนมันเป็นยังไง
ครับก็ดีครับผมมันก็เหมือนกับว่าผมอะอยู่ตั้งสองเดือนกว่าขึ้นกองร้อยมาไม่เคยไปโลตัสเลย
เออเออใช่ใช่อันนี้เออนี่ก็เพิ่งรู้ว่ามูซาไม่เคยออกไป โลตัสข้างๆหรือว่าข้างเออข้างๆกรมมันมีอะไรอะไรเงี้ยเนาะเคยเห็นแต่ลาไปธุระใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเป็นทหารคนอื่นเขาอาจจะแอบแวะเข้าไปแบบ
ใช่
แต่เราไม่เคยก็คือว่า ไปเรียนรู้งานอะเนาะเรียนรู้งานก่อนกดว่า
เรียนรู้การกดตังค์
ใช่ไหมการกดตังค์ว่าอ่าแต่ละเดือนอะหมูต้องกดกี่คนต้องก็ยี่สิบกว่าคนเนาะมันก็เหนื่อยอ่ะเนี่ยขนาดแบ่งกันสองคนยังยังเหนื่อยเลยเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่ายังไงบางทีเปลี่ยนตู้เปลี่ยนนั่นนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้เรียนรู้แหละก็ถือว่าก่อนปลดเนาะเออ
อืม ครับ ใช่ ครับ ได้ทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยคือ กองเกียรติยศ
เออเออใช่ใช่ ใช่กองเกียรติยศแต่ถ้าแต่เราอะอยู่น้อยไปถ้าเราอยู่นานกว่านี้อาจจะมีงานแบบนี้ เรื่อยๆอะเพราะว่ามันเป็นงานเร่งด่วนอะส่วนมากเขาก็จะให้ทหารบ้างในสิบบ้างออกงานเนาะแต่ถ้าเป็นกองเกียรติยศแบบนี้ก็คือมัน มันจะเหนื่อยแค่ตอนซ้อมอะรู้สึกว่าไหมพอพอพอวันจริงอะเรารู้สึกว่าแป๊บเดียวเพราะเราอาจจะเหนื่อยมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ผม แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับผมเพราะวิธีจริงมันไม่มีแก้ไขแล้วนะมึงนะ
ใช่ใช่ก็คือถ้าผิดพลาดเราก็คือตามน้ำไปเลย
เราก็ต้องโดน ใช่ผม
เอออย่างหมูนี่ก็ แต่ก่อนก็เคยอยู่แต่กองเกียรติไม่เคยมาเป็นคนแต่สักทีก็คือเป็นงานแรกเหมือนกัน
อืม
ก็ถือว่าถือว่า มันเข้าทรงจำแหละบางทีแต่แต่แต่ซ้อมมันเหนื่อยมากเลยนะ
ครับ ซ้อมเหนื่อยครับผม
ใช่ไหม เราก็เก็บอะไรทุกอย่างไว้หมดแล้วถ่ายถ่ายรูปทุกวันอ่ะเออถ่ายรูปทุกวันแล้ว
ครับ <laughs> ใช่ครับผม
และอย่างหนึงคือข้อดีของเราคือเราเป็นคนที่ตื่นเช้ามาก ตื่นตื่นก่อนสิบเวรด้วยซ้ำก็คือ ก็คือจะบอกว่าพลทหารอะบางทีอ่ะ ถ้าถ้าสิบเวรเข้าเวรอ่ะสิบเวรต้องตื่นก่อนพลทหารอยู่แล้วใช่ไหม แต่มูซาเป็นคนที่ตื่นก่อนตลอดก็คือตื่นมาจะเห็นแล้วเตรียมชุดเตรียมอะไร ก็เป็นข้อดีแหละหมูก็จะไม่ต้องไม่ต้องปลุก เขาก็รู้หน้าที่ตัวเองใช่ไหมบางทีเรา
ครับ
ถ้าเราทำตัวดีอ่ะสิบเวรเขาก็เขาก็สบายขึ้นอะไรประมาณนี้
ครับ
ผมก็เลยแบบเออเป็นถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ที่มาอยู่ร้อยวกแล้ว แล้วดูแปลกๆดูแปลกใหม่มากขึ้นอะไรประมาณนี้
ครับ ขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้ไหมผม
อืม
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมผม
ใช่ใช่ประมาณนี้
โอเคงั้นก็ ขอบคุณ